ท่านผู้ชมครับสรุปง่ายๆกองทัพบกออกมายอมรับ ว่าเสียดินแดนไปจริง นานแล้วด้วย แต่ก็อ้างว่า เพราะความช่วยเหลือผู้ลี้ภัยตั้งแต่สมัยสงครามกลางเมืองในเขมร เมื่อสงครามสงบผู้ลี้ภัยไม่ยอมกลับ ทำได้แค่ส่งหนังสือประท้วงและประชาชนบ้าง วันนี้วันนี้เหตุการณ์ได้พิสูจน์เห็นชัดแล้วว่าออกมาเป็นกรรมที่ตามไล่ล่าไอ้คนพวกนี้ นักการเมืองข้าราชการและทหารชั่วๆทั้งหลาย สิ่งที่พวกคุณทำกรรมที่พวกคุณก่อไม่ใช่แค่ทำกับประเทศชาติ หรือทำกับคุณวีระสมความคิดคุณราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ เท่านั้น แต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาความจริงอีกข้อที่ผมรู้มานานแล้ว ก็เพิ่งเปิดเผยสู้สาสู่สาธารณชนคนไทยว่า หลังจากที่ฐานกองกำลังบูรพาไปสร้างรั้วลวดหนาม ชาวบ้านคนไทยอย่างอ่างศิลาและบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว ก็รีบออกมาขอบคุณฐานที่เข้ามาล้อมรั้วลวดหนามชายแดนและกันชาวกัมพูชา และฐานออกจากแผ่นดินไทยเพราะเขาถูกเขมรยึดครองที่ดินมากว่า สี่สิบ ปี ท่านผู้ชมครับ สี่สิบ ปีนี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แสดงว่าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่มีการปล่อยปละละเลยทำให้ประเทศไทยต้องสูญเสียดินแดนและชาวบ้านต้องเดือดร้อนเรื่องที่ดินทำกิน มา สี่สิบ ปีแล้ว อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วว่าหลักหมุดกรุงสยามที่หลุดเข้าไปอยู่ในดินแดนเขมรนั้นเป็นเรื่องใหญ่มาก ใหญ่จนถึงขั้นที่ผู้รับผิดชอบอย่างกองทัพบกมิอาจนิ่งเฉยต้องออกมาชี้แจง กองทัพบกออกมาชี้แจงนะฮะ อย่างนี้ครับ เขาบอกว่าพื้นที่บ้านหนองจานอยู่ในเขตประเทศไทยเดิมเคยเป็นที่ช่วยเหลือชาวกัมพูชาลี้ภัยจากการสู้รบชั่วคราว ภายหลังมีการพบว่ามีการขยายชุมชนละเมิด เอ็ม ยู สองห้าสี่สาม ถึงแม้ประเทศไทยจะประท้วงต่อเนื่องจากกรณีที่มีชาวกัมพูชาได้ออกมาร้องเรียนเรื่องการวางรั้วลวดหนามของฐานไทยบริเวณบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว กล่าวอ้างว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นดินแดนของตนนั้นพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่า แท้จริงแล้วพื้นที่ดังกล่าวเป็นอาณาเขตของประเทศไทย ซึ่งอยู่ในบริเวณบ้านหนองจานตำบลโนนหมากงุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว รอยต่อแนวทางชายแดนกัมพูชาระหว่างหลักเขตที่ สี่สิบหก และ สี่สิบเจ็ด บริเวณดังกล่าวแบ่งเป็นประเด็นปัญหาสองส่วนได้หนึ่ง พื้นที่อ้างสิทธิฝ่ายไทยและกัมพูชาไม่สามารถตกลงที่ตั้งหลักเขตแดนได้เนื่องจากฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าตำแหน่งหลักเขต ที่ปรากฏปัจจุบันมีการเคลื่อนย้ายเข้าไปในฝั่งประเทศของตน จึงรออาศัยกลไกทวิภาคี เจ บี ซี มาแก้ปัญหา นะฮะ สองพื้นที่ดังกล่าวในอดีตเมื่อครั้งเกิดสงครามสู้รบในกัมพูชาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ รัฐบาลไทยในขณะนั้นได้ให้ราษฎรกัมพูชาอพยพลี้ภัยเข้ามาอยู่ในเขตประเทศไทยเป็นการชั่วคราว เพื่อเห็นแก่หลักมนุษยชนแต่เมื่อสถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติพบว่ามีราษฎรกัมพูชาบางส่วนไม่ยอมเดินทางกลับประเทศยังคงพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ประเทศไทย ข้อที่สามการติดตั้งแนวรั้วลวดหนามในบริเวณพื้นที่ต่างๆยังไม่ใช่การวางเพื่อระบุแนวเส้นเขตแดน เป็นเพียงการวางแนวเครื่องกีดขวางในการรักษาความปลอดภัยให้กำลังพลโดยเฉพาะป้องกันการลักลอบเข้ามาใช้อาวุธ ทุ่นระเบิดเพื่อทำลายฝ่ายไทยและเป็นลักษณะเสริมความมั่นคงต่อการวางกำลังของหน่วยฐานเท่านั้น นอกจากนี้ยังพบว่าฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงในพื้นที่อ้างสิทธิโดยการสนับสนุนให้ราษฎรมาสร้างถิ่นฐานอย่างถาวร ทั้งในบริเวณพื้นที่อ้างสิทธิ์และนอกบริเวณพื้นที่อ้างสิทธิ์ในฝั่งประเทศไทยซึ่งกองทัพบกโดยกองกำลังบูรพาได้ดำเนินการประท้วงร้องเรียนฝ่ายกัมพูชาในเวทีต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งระดับหน่วยทหารในพื้นที่และผ่านกระทรวงการต่างประเทศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน แต่ฝ่ายกัมพูชากลับนิ่งเฉยไม่มีการชี้แจงในรายละเอียดหรือแก้ไขใดๆจึงยืนยันได้ว่าฝ่ายไทย ได้ใช้การแก้ปัญหาโดยสันติวิธีมาตลอด คุณวินไทยครับ ถ้าแม่ทัพภาคสองใช้นโยบายที่กองทัพบกพูด วันนี้เราไม่ได้ที่ สิบเอ็ด จุดคืนมาหรอก คุณก็รู้กระทรวงการต่างประเทศก็รู้ รัฐบาลก็รู้ผู้ใหญ่ในแผ่นดินก็รู้ ว่าคุณประท้วงแม่งไปสี่ร้อยกว่าประท้วง มันก็ทำเฉย จะต้องให้มันมายึดจนถึงสระแก้วหรือบุกเข้ามาในกรุงเทพมหานครนั่นเหรอแล้วคุณก็ยัง ส่งกระดาษ A ดับเบิล A ไปประท้วงมันเหมือนเดิม ท่านผู้ชมครับสรุปง่ายๆกองทัพบกออกมายอมรับ ว่าเสียดินแดนไปจริง นานแล้วด้วย แต่ก็อ้างว่า เพราะความช่วยเหลือผู้ลี้ภัยตั้งแต่สมัยสงครามกลางเมืองในเขมร เมื่อสงครามสงบผู้ลี้ภัยไม่ยอมกลับ ทำได้แค่ส่งหนังสือประท้วงคุณก็ประท้วงแม่ไปอีกสิบชาติสิ นี่โชคดีที่แม่ทัพกุ้ง เขาไม่เชื่อการประท้วงเขาเชื่อในความจริง ว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินคนไทยเขาถึง เข้าไปยึดพื้นที่ออกมา น่าเสียดายที่แม่ทัพกุ้ง ไม่ได้ดูแลกองทัพภาคหนึ่งด้วย ถ้าดูแลกองทัพภาคหนึ่ง ป่านนี้ดินแดนเรา ต้องล้ำเข้าไปในเขต ปักปันที่มีเสาหลักปักปันเอาไว้ ส่วนหลักเขตแดนประเทศไทยตั้งตระหง่านทนโท่ลึกอยู่ในดินแดนกัมพูชา และฐานไทยเข้าไม่ถึงได้นั้นกองทัพบกอ้างว่าเมื่อฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าตำแหน่งหลักเขตที่ปรากฏปัจจุบัน มีการเคลื่อนย้ายในฝั่งประเทศของตน แสดงว่าไอ้เขมร ไอ้สมเด็จจากนรกนี่นะ กองทัพภาคหนึ่งครับ แม่งพูดเหี้ยอะไรคุณก็เชื่อมันหมดใช่ไหม มันบอกว่าหลักเขตนั้นไทยย่างเข้าไปปัก ปักบ้าปักบอผมเห็นมันส่งรถเครนไปเพื่อขุดหลักเขตออก หลักเขตมันลงไปจนลึกเลย หลักฐานมีมาตั้งนานแล้ว คุณจะบ้าหรือเปล่าคุณคิดว่าประชาชนคนไทยชาวโลกเขาโง่หรือไง ขนาดนักข่าวฝรั่งหัวโล้นคนนั้นยังต้องถือว่าเขามีคุณูปการต่อประเทศไทยมากนะ เขายังสงสัยเลยว่าไอ้หลักเขตกรุงสยาม มันมาตั้งอยู่ในพื้นที่ที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์ได้ยังไง ขนาดนักข่าวฝรั่งยังไม่เชื่อ แต่ไอ้นักการเมืองไทยข้าราชการไทยทหารไทยบางหน่วยงานกลับเสือกเชื่อเขมรทำตัวเป็นหมารับใช้อย่างเชื่องเชื่องเหลือ มันพูดอะไรก็เชื่อมันตามไป ท่านผู้ชมครับ ด้วยเหตุที่ผู้มีอำนาจฝั่งไทยยึดการคำ อ้าวกล่าวอ้างของเขมรเป็นหลักจึงนำมาสู่การเดินหน้าทำบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เข้าใจยังครับท่านผู้ชม ไอ้ เอ็ม ยู บ้าเนี่ยมันเกิดขึ้น เพราะเขมรมันประท้วง เราก็เลยทำ เอ็ม โอ ยู ประท้วง เพื่ออะไร เพื่อหาเรื่องที่จะตั้ง เจ บี ซี แล้วมันก็กินดินแดนไทยไป ให้มึงบุกมาในดินแดนบ้านกูนี่ ทำไมจะต้องมาตั้ง เอ็ม โอ ยู เพื่อมาถกเถียงกันเดียว ก็มันเป็นที่ของกูมีหลักฐาน พิสูจน์ชัดเจนว่าเป็นของกู มึงมาอ้าง บ้าอ้างบอแล้วก็ที่ร้ายกาจตลกบัดซบคือทหารไทยแม่งเสือกเชื่อด้วย ทหารไทยแม่งต้องยืนหนึ่งเดียวเลยเฮ้ยไม่ใช่กูไม่ได้ย้ายไปมันมีมันจะร้อยกว่าปีแล้วมึงออกไปซะถ้ามึงไม่ออกกูจะใช้ฐานผลักดันถ้ามึงยิงมากูจะถล่มกับมึง ตรงเนี้ยมันยากตรงไหนวะ ก็คุณเป็นทหารไม่ใช่เหรอ เขาให้คุณมาปกป้องแผ่นดิน ไม่ใช่ให้คุณมาสมรู้ร่วมคิดกับนักการเมือง และเขมร